จริงๆ จริงๆทุกคนเล่นตามเกมตัวเองรู้สึกว่าเหมือน ในความคิดหนูคิดว่าพอเห็นเขาได้เบอร์ดี้อะไรเงี้ยแล้วแบบเห็นช็อตดีๆเยอะมันก็เหมือนแบบเอามาช่วยตัวเองได้ด้วยแบบ สร้างโมเมนตัมให้ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า คนนูราคนที่หนูเลือกเข้าทีมเนี่ยเขาแบบว่ามีบางช็อตที่เขาตีเข้าไปดีแล้วเขาพัตต์ลากไกลลงแล้วก็อีกคนนึงเลทิเชียก็ตีเข้าไปดีเหมือนกันแล้วเหมือนเราได้เห็นช็อตดีๆเยอะแล้วเหมือนเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการสร้างโมเมนตัมให้ตัวเอง รอบหลังๆ
มีความชอบหรือว่ามีความติดใจแล้วอยากจะเล่นแบบทีมนี้อีกบ้างไหมคะ
ชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเชิญกลับมานี่ก็กลับมาแน่นอน
เดี๋ยวเราจบเรื่องทีมไปละทีนี้ก็เรื่องของส่วนตัวแล้วค่ะ individual เราพอใจผลงานเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยจ้ะ
จริงๆผลงานมันก็ถ้าหนูพูดว่าไม่พอใจมันก็จะดูcocky ไปใช่ไหมคะ ก็ถือว่าพอใจแต่ว่าเกมโดยรวมแบบว่าเรื่อง process เรื่องทุกอย่างคิดว่า ยังไม่ดีเท่าที่ควรจะดี ก็คือทุกๆทุกๆรอบเราก็ควรจะคิดว่าแบบมีสิ่งที่เราจะพัฒนาได้ ตลอด แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ ทำผลงานได้ปานกลาง แต่ว่า เหมือน เขาเซตสนามเหมือนทำให้หนูแบบว่า long off the tee ได้เปรียบนิดนึง เหมือนว่าเราข้ามอุปสรรคทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเราถือว่าถ้าตีไม่ตรงก็แบบข้ามทุกอย่างมันก็เลย ง่ายกว่าคนอื่นนิดนึง แต่ยังไงก็ตามก็ต้องตีช็อตให้ดีเหมือนเดิมค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเราต้องเล่นทีมก่อน2วันแล้วเราก็ไปตัดสิน individual ในวันสุดท้ายมันต่างกับเล่น individual มันตลอด3วันไหมในเกมหรือในความคิดหรือใน
ไม่ค่อย ก็คิดว่าเรามาเล่นเนี่ย เรามาเล่นให้ตัวเอง แต่เรา ก็แยกแยะว่าเราก็แบบว่า have fun กับคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิดว่าหนูตีดี ทีมก็จะตีดี หนูว่าทุกคนคิดอย่างนี้ค่ะ
อย่างนั้นพูดถึงความหวังนิดนึงก็ต้องถามหน่อยเนาะพรุ่งนี้เราจะวางแผนยังไงเราตั้งความหวังไว้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ก็ไม่มีใครไม่อยากได้แชมป์นะคะพูดตรงๆ แต่ว่า ถ้าไปคาดหวังอ่ะ มันตีไม่ออกหรอกค่ะ จริงๆ มันก็มีความเก่งมีความเครียด อันนั้นเป็นสไตล์การตีของหนู แต่ก็ ถ้าเกิดว่าพัตต์ไม่ลงตีไม่ดีก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ออกไปก็ วางแผนเกมก็ตามเดิม แล้วก็execute ให้มากที่สุดตีช็อตที่ดีให้มากที่สุดให้โอกาสตัวเองเยอะๆ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็ต้อง patient เยอะๆเลยค่ะ